ล้างมือให้สะอาด เช็ดมือให้แห้งก่อนเริ่มทำการตรวจ จุดประสงค์สำหรับการตรวจด้วยตัวเองในบ้านแบบรู้ผลเร็ว สำหรับการตรวจหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ โควิด-19 ทุกสายพันธุ์ อ่านคู่มือการใช้ ตรวจสอบส่วนประกอบชุดตรวจให้ครบถ้วนสมบูรณ์และไม่ได้รับความเสียหาย ตรวจสอบวันหมดอายุ ถอดฝาครอบแถบตรวจออก ท่านจะเห็นช่องแสดงผลการตรวจ และหัวสำหรับดูดเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำลาย วางปลายหลอดดูดใส่ถ้วยน้ำลายประมาณ 90 วินาที เพื่อให้แน่ใจว่าปลายหลอดดูดเต็มไปด้วยน้ำลาย และสารสีม่วงแดงไหลไปในช่องแสดงผลการตรวจ ควรใช้ภายใน 1 ชั่วโมงหลังจากเปิด นำแถบตรวจออกมา ปิดฝาครอบ แล้ววางแท่งตรวจไว้บนโต๊ะเรียบในแนวนอน วางทิ้งไว้ 15 นาทีแล้วอ่านผล อย่าอ่านผลการตรวจหลังจากเวลาผ่านไปเกิน 30 นาที อาจได้ผลที่ไม่ถูกต้อง ผลเป็นบวก หากมองเห็นสองเส้น ทั้งเส้นควบคุม C และเส้นทดสอบ T แสดงว่าผลเป็นบวก นั่นบ่งชี้ว่ามีการตรวจพบแอนติเจน SARS-CoV-2 และผลการตรวจเป็นบวก หมายความว่าท่านมีโอกาสติดเชื้อ SARS-CoV-2 หรือเป็นโควิด-19 สูง โปรดติดต่อแพทย์หรือหน่วยงานด้านสาธารณสุขในพื้นที่ของท่านทันที และปฏิบัติตามแนวทางของรัฐบาลเกี่ยวกับการกักตัว และรายงานตัวตามระเบียบข้อบังคับในท้องถิ่น ไม่สามารถแปลผลได้ ถ้าไม่ปรากฏแถบควบคุม C จะถือว่าผลการตรวจเชื่อถือไม่ได้ ไม่ว่าจะปรากฏแถบตรวจ T หรือไม่ก็ตาม จำเป็นต้องทำการตรวจใหม่ โดยใช้ชุดตรวจอื่น ถ้าผลการตรวจยังคงไม่ถูกต้อง กรุณาติดต่อแพทย์หรือศูนย์ทดสอบโควิด-19 ผลเป็นลบ ถ้าปรากฏเพียงแถบควบคุม C และแถบตรวจ T ไม่มีสี นั่นบ่งชี้ว่าไม่มีการตรวจพบแอนติเจนเชื้อ SARS-CoV-2 และผลการตรวจเป็นลบ ให้ท่านกรุณาปฏิบัติตามมาตรการด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยต่อไป การทำลายของเสียหรือสารอันตรายที่เกิดจากการทดสอบทำได้โดยการเติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกลงในชุดตรวจ และทิ้งชุดตรวจลงในถุงพลาสติก จากนั้นมัดปากถุงให้มิดชิด พร้อมทั้งเขียนหน้าถุงว่า ชุดตรวจโควิด-19 และทิ้งรวมกับขยะอื่น นอกจากนี้หากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ท่านใช้ชุดตรวจ ควรทิ้งลงในถังขยะสีแดง